วันนี้ครับจะเป็นแมตช์ชี้ชะตาครับรอบชิงของศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับเป็นที่ทราบกันแล้วฮะทีมหนึ่งครับพวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกสมัยครับหลังจากที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ trophy ระดับเมเจอร์รายการแรกเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับนั่นก็คือ พีที ประจวบ FC ครับพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อีกสมัยครับในฐานะแชมป์เก่าครับหลังจากที่เอาชนะชลบุรี FC ได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
Main Stand Stories Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทย by จอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ครับกับผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์เช่นเคย แต่ก่อนที่เราจะย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 ครับในศึกฟุตบอลรีโวลีกคัพหรือว่าในสมัยนั้นเนี่ยเรียกกันว่าโตโยต้าลีกคัพที่ประจวบ FC เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้ผมขอย้อนเท้าความตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีของการก่อร่างสร้างตัวของสโมสรต่อพิฆาตแห่งนี้ครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรฮะสโมสรแห่งนี้ครับประจวบ FC เนี่ยก่อนที่จะมีชื่อว่า พีที ประจวบ FC เนี่ยพวกเขาฮะเคยมีชื่อว่าสโมสรฟุตบอลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเป็นชื่อเต็มของจังหวัดครับเมื่อปี 2008 ครับพวกเขาก่อร่างสร้างตัวตั้งไข่เนี่ยปี 2008 ครับและก็ส่งสโมสรแห่งนี้ครับสโมสรฟุตบอลประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเข้าแข่งขันในฟุตบอลโปรวินเชียลลีกครับเมื่อปี 2008 ก่อนที่หลังจากนั้นครับในปีแรกของโปรวินเชียลลีกเนี่ยพวกเขาสามารถคว้ารองแชมป์ได้ในรอบคัดเลือกครับแต่จอดป้ายในรอบสุดท้ายเพียงแค่รอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นปีต่อมาครับในปี 2009 เนี่ยมีการรวมลีกเกิดขึ้นครับและทีมประจวบเนี่ยสโมสรฟุตบอลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยก็ได้ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันฮะในระดับลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเมื่อปี 2009 เนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC เนี่ยมีการให้สโมสรต่างๆในเอเชียเนี่ยยกระดับฮะให้กลายเป็นสโมสรที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นพวกคุณต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไม่สามารถที่จะเป็นราชการคุณต้องเป็นบริษัทอย่างจริงๆจังๆฮะสโมสรแห่งนี้ก็เปลี่ยนจากสโมสรจังหวัดฮะชื่อสโมสรฟุตบอลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กลายเป็นประจวบ FC ฮะซึ่งชื่อนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่เวลานั้นจนถึงปัจจุบันฮะก่อนจะมีการเติมชื่อสปอนเซอร์เข้าไปครับเป็น PT ประจวบ FC โดยในปีแรกครับปี 2009 หลังจากที่กลายเป็นบริษัทอย่างจริงๆจังๆเป็นทีมฟุตบอลแบบอาชีพอย่างจริงๆจังๆเนี่ยประจวบ FC ครับเข้าไปแข่งขันในศึกฟุตบอลภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนภาคกลางและภาคตะวันออกครับโดยผลงานในปีนั้นเนี่ยลุ่มๆดอนๆฮะอยู่ในอันดับที่ 10 จากทั้งหมด 12 ทีมในโซนดังกล่าวหลังจากนั้นครับ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นครับ เพราะว่าประจวบเนี่ยก็ต้องยอมรับเขาว่าอยู่ทางค่อนเป็นภาคกลางที่ค่อนมาทางภาคใต้ฮะ คือเป็นประตูที่จะเดินทางสู่ภาคใต้ของประเทศไทย แต่ด้วยหลักภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยจังหวัดประจวบเนี่ยยังไม่ใช่เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคใต้จริงๆฮะ ตอนนั้นเนี่ยการแบ่งโซนของลีกภูมิภาค หรือว่าลีกล่างของเมืองไทยเนี่ยก็โยกย้ายถ่ายเทประจวบ บางทีก็มาอยู่ภาคกลางและภาคตะวันออกบ้าง บางทีก็ไหลลงไปภาคใต้บ้าง ซึ่งการไหลลงไปภาคใต้ในแต่ละครั้งเนี่ย โดยครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2010 ฮะ การไหลลงไปภาคใต้ในครั้งนั้นฮะถูกแจ้งล่วงหน้าเพียงแค่ 1 วันฮะ แล้วคุณคิดดูฮะ การลงไปเล่นในภาคใต้ไม่เหมือนนะฮะ ไม่เหมือนกับการเล่นในภาคกลางและภาคตะวันออก ภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ย หลักภูมิศาสตร์ก็คือเหมือนเป็นกลุ่มจังหวัดที่ไม่ไกลกันมากนัก เป็นกลุ่มจังหวัดที่เป็นก้อนฮะ การเดินทางก็ไม่ได้ยากเย็น แต่ภาคใต้เนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นแนวดิ่งฮะ การเดินทางเนี่ยจากประจวบเนี่ย โอ้โห กว่าคุณจะหลุดพ้นจังหวัดของตัวเองประจวบเนี่ยก็หลายร้อยโลแล้วฮะ เป็นหลักร้อยโลแล้วฮะ กว่าจะไหลไปถึงจังหวัดอื่นได้ และบางทีฮะไม่ใช่บางทีหรอกฮะ คุณต้องแข่งกับทีมอื่นๆ ที่คุณต้องเดินทาง แทบจะไม่ต่างอะไรจากการที่คุณมาจากกรุงเทพแล้วคุณต้องเดินทางไป 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางไปสงขลา เดินทางไปภูเก็ตฮะ เดินทางไปนครศรีธรรมราช ซึ่งแต่ละนัดที่ไปเยือนเนี่ยมันเหนื่อยมากๆฮะและไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะขึ้นเครื่องบินจากประจวบฮะ คุณต้องเดินทางมาที่กรุงเทพก่อน แล้วค่อย move ด้วยเครื่องบินไปที่ภาคใต้ ไปที่จังหวัดที่คุณจะไปแข่ง ซึ่งในสมัยนั้นย้อนกลับไปฮะ ประมาณสัก 10 กว่าปีที่แล้วฮะ ประมาณปี 2010 ที่ต้องแข่งในโซนภาคใต้ครั้งแรกเนี่ย โอ้โห เม็ดเงินฮะ ในทีมระดับดิวิชั่น 2 มันไม่ได้มีเงินที่จะเดินทางด้วยเครื่องบินกันอยู่แล้วฮะมันทำให้การทำงานการเดินหน้าของสโมสรเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆ จากการที่ถูกสั่งให้ไปเล่นในภาคใต้เนี่ยในโซนภาคใต้เนี่ยเพียงแค่ก่อนการแข่งขัน 1 วันฮะนั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจครับที่ไม่ส่งชื่อในการเข้าร่วมการแข่งขัน 1 ปีเต็มๆครับก็คือการหยุดไปเลยฮะในเมื่อมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องลงทุนด้วยเม็ดเงินที่สูงมากๆเดินทางไปกลับทั้งฤดูกาลเนี่ยไม่ต่ำกว่า 16,500 กิโลฮะก็ยุติไม่ส่งและไม่เข้าแข่งขันนั่นก็ทำให้เกิดความไม่มีเสถียรภาพครับของสโมสรนักเตะต่างๆก็ต้องระเหตุออกจากสโมสรก่อนที่สโมสรแห่งนี้ครับจะกลับมาเริ่มต้นตั้งไข่ใหม่ฮะโดยในปี 2013 เนี่ยลีกเนี่ยได้เพิ่มลีกล่างในแต่ละโซนเนี่ยจาก 5 ทีมเป็น 6 ทีมครับทีนี้เนี่ยถูกโยกมาเป็นภาคกลางและภาคตะวันตกก่อนที่ในปี 2014 ฮะก็ดันถูกจับย้ายไปเล่นภาคใต้อีกครั้งหนึ่งฮะทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วฮะว่าประจวบเนี่ยถ้าถูกจับไปเล่นที่ภาคใต้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของเม็ดเงินในการลงทุนอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ฮะซึ่งการที่กลับมาเล่นที่ภาคใต้ครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วต้องไปเยือนอีก12ทีมอย่างที่ผมบอกในปี 2014 เนี่ยแบกรับภาระค่าใช้จ่าย แบกรับภาระการเดินทางต่างๆ เยอะแยะมากมายครับประจวบเกือบที่จะยอมแพ้อีกครั้งหนึ่ง เกือบที่จะถอนทีม มันมีความคิดที่ไม่พอใจครับกับการจัดสรรต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นจากสมาคมกีฬาฟุตบอลในยุคนั้นฮะแต่ท้ายที่สุดครับแม้ว่าจะเกิดปัญหาอย่างไรก็ตามครับประธานสโมสรตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงปัจจุบันครับนั่นก็คือท่านนายกเกียร์ฮะทรงเกียรติลิ้มอรุณลักษณ์เนี่ยก็เดินหน้าสู้ต่อครับและท้ายที่สุดครับการกัดฟันสู้ในครั้งนั้น การตัดสินใจที่จะสู้ต่อแม้ว่าจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นน่าจะมีโอกาสที่ได้อยู่ในพื้นที่ภาคกลางมากกว่าที่จะต้องมาเล่นในโซนภาคใต้ ในที่สุดครับปีดังกล่าวเนี่ยประจวบเนี่ยจบอันดับที่ 1 ในโซนภาคใต้ครับก่อนจะคว้าแชมป์ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกฮะแล้วก็คว้าตั๋วเลื่อนชั้นสู่ลีกดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จฮะนี่คือ 6 ปีเต็มๆครับตั้งแต่ปี 2009 2010 2011 2012 2013 และ 2014 ครับที่พวกเขาอยู่ในลีกล่างดิวิชั่น 2 ครับก่อนที่จะขึ้นมาอยู่ในลีกรองได้สำเร็จในปี 2015 หลังจากนั้นครับต่อพิฆาตและนายกเกียร์รวมถึงผู้บริหารสโมสรต่างๆ เริ่มที่จะมองการไกลมากขึ้น ฉันขึ้นมาอยู่ในลีกรองแล้วทำไมฉันจะขึ้นไปอยู่ในลีกสูงสุดไม่ได้ โดยพวกเขาเนี่ยเริ่มสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้กับสโมสรครับเพื่อที่จะรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องขึ้นมาอยู่ลีกสูงสุดให้ได้ หลังจากนั้นครับสโมสรแห่งนี้ก็เพิ่มงบประมาณในการทำทีมเพิ่มไปอีกประมาณ 10 ล้านบาทต่อปีฮะมากกว่าตอนที่ทำอยู่ที่ดิวิชั่น 2 ครับ แล้วก็ไปดึงกุนซือชื่อดังอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับ อดีตแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทย แล้วก็ดีกรีดาราเอเชียเนี่ยมาคุมทีมครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับในปีแรกเนี่ยหลังจากที่เพิ่มงบประมาณ หลังจากที่ดึงพี่โอ่งมาทำจบอันดับที่ 8 ครับของลีกรอง แล้วก็ปีต่อมาฮะ 2016 จบอันดับที่ 7 ครับ มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กับความฝันที่จะเดินหน้า แล้วก็ก้าวสู่ลีกสูงสุดให้ได้ครับ ต่อมาในปี 2017 ครับ มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งฮะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของสโมสรฮะ นั่นก็คือการเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนโค้ชมาใช้เป็นโค้ชวังครับ ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลฮะ แล้วก็มีการดึงตัวนักเตะมากประสบการณ์ที่เคยร่วมงานกับโค้ชวังในระดับลีกสูงสุดฮะ ให้ลงมาเล่นในลีกรองฮะ ไม่ว่าจะเป็นอมรธรรมนาม อดุลหมื่นสมาน ซีเกตหมาดปูเตะ สมภพนินวงพวกนี้ฮะ เคยร่วมงานกับโค้ชวังในหลากหลายสโมสรฮะ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาเอ่ยเพื่อนตำรวจเอ่ยบางคนนี่ก็รู้จักมักจีกันดีอยู่แล้วนะฮะ บางคนก็เคยร่วมงานกับการที่โค้ชวังเนี่ยเป็นโค้ชประจำช่วงหนึ่งให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย ซึ่งโค้ชวังเนี่ยแหละฮะสามารถพาทีมจบอันดับที่ 3 ตั้งแต่ปีแรกที่เขาเข้ามาคุมทีมครับในปี 2017 นั่นก็ทำให้ พีที ประจวบ FC ฮะสร้างประวัติศาสตร์ครับขึ้นมาเล่นลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกของสโมสรนะในปี 2018 นั่นเอง ปี 2018 ครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วครับ ประจวบเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของปีนั้นเลยฮะ พวกเขาเนี่ยมีรูปแบบการทำทีมที่ชัดเจนมากๆ จะมีกองหน้าต่างชาติครับที่ไว้ใจได้พักบอลได้เก็บบอลได้และทำประตูได้ด้วย ส่วนกองกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวไทยฮะ แล้วก็กองหลังเนี่ยก็จะมีสลับกันกองหลังชาวต่างชาติ แล้วก็กองหลังตัวไทยครับเพื่อที่จะ support กองหน้าฮะรูปแบบการเล่นเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะหากองหน้าต่างชาติที่ไว้ใจได้ฮะแล้วก็มีตัวไทย support โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปดึง star ไม่จำเป็นต้องหมดเม็ดเงินเป็นแบบหลายแสนหรือว่าเป็นหลักล้านต่อเดือนในการไปดึงซูเปอร์สตาร์ของลีกมาฮะแต่ใช้ใจฮะแล้วก็การเล่นร่วมกันทีมเวิร์กเป็นหลักครับแล้วก็มีกองหน้าที่ไว้ใจได้คล้ายๆกับที่พี่วังเนี่ยทำกับหนองบัวพิชยา FC ในปีนี้ครับที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยสำหรับหนองบัวพิชยา FC ในปีนี้ซึ่งเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ทีมล่าสุดในศึกรีโวไทยลีก 2021 ถึง 2022 เนี่ยแหละฮะปีนั้นเนี่ยลงตัวมากๆครับสำหรับต่อพิฆาตฮะปีแรกในศึกไทยลีกของพวกเขาเนี่ยเซอร์ไพรส์มากๆจบอันดับที่ 6 ของตารางฮะชนะไป 15 เสมอ 8 แล้วก็แพ้ 11 เกม ซึ่งมีการปราชัยในบ้านเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นครับ ปีนั้นเนี่ยโจนาธานเฮสครับเป็นศูนย์หน้าชาวบราซิลที่ผมบอกเอาไว้ฮะยืมตัวมาร่วมทีมเนี่ยแล้วก็ระเบิดฟอร์มยิงไปถึง 25 ประตู ครองอันดับที่ 3 ร่วมฮะในลำดับดาวซัลโวของศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2018 ครับผลงานที่ผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนน่าจะยังจำกันได้ครับนั่นก็คือการชนะเมืองทองครับทั้งไปและกลับฮะเปิดบ้านที่ลังต่อพิฆาตเนี่ยสามอ่าวสเตเดียมถล่มกิเลนผยองไป6-1ฮะแล้วก็บุกไปเอาชนะอีก2-1 รวมถึงมีการบุกไปเอาชนะบางกอกกล๊าส FC หรือว่า BG ปทุมยูไนเต็ดในปัจจุบันเนี่ย4-3 มาสนุกมากๆฮะนั่นคือฤดูกาลแรกครับของประจวบและฤดูกาลต่อมาครับแน่นอนครับมันเป็น Second Season Syndrome ครับมีโรคหนึ่งครับเป็นโรคประจำที่จะเกิดขึ้นกับทีมที่เป็นน้องใหม่แล้วปังในซีซั่นแรกพอปีที่2เนี่ยมันจะแป๊กฮะแล้วมันก็จะ drop ลงซึ่งหลายต่อหลายคนเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเกิดกับประจวบฮะถ้าที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษปีนี้ฮะชัดเจนเกิดกับลีดส์ยูไนเต็ดฮะในปีนั้นครับ 2019 ทุกคนมองว่าประจวบเนี่ย drop ลงฮะไม่สามารถทำได้ดีเท่าเดิมเหมือนปี 2018 ครับแต่ท้ายที่สุดครับพี่วังเนี่ยก็สามารถประคองตัวให้ประจวบเนี่ยจบ top 10 ของตารางได้โดยจบอันดับที่ 9 ครับในปี 2019 โดยชนะไป 9 นัดเสมอ 10 นัด แล้วก็แพ้ 11 นัดครับแม้ว่าจะแพ้มากขึ้นจาก 2 นัด แต่ว่าในบ้านของพวกเขาเนี่ยก็แพ้จาก 2 นัดเป็นแค่ 3 นัดครับก็ถือว่ายังแข็งแกร่งในบ้านอยู่เหมือนเดิมแต่ที่ฉีก ตำราฉีกทฤษฎี ฉีกความน่าจะเป็นของ Second Season Syndrome ได้เลย นั่นก็คือบอลถ้วยที่ชื่อว่า Toyota League Cup ครับหรือว่า Revo League Cup ในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าปีนั้นเนี่ย พีที ประจวบ FC คือแชมเปี้ยนฮะและเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์แชมป์เมเจอร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรฮะในระดับเมเจอร์เนี่ยในประเทศไทยมีอยู่ 3 แชมป์ครับนั่นก็คือแชมป์ลีกสูงสุดแชมป์ FA ครับและแชมป์ลีกครับฮะโดยในปีนั้นครับในศึกลีกครับเนี่ยประจวบเนี่ยออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยไม่พลาดเลยให้กับทีมที่อยู่ในลีกที่ต่ำกว่าฮะไล่ตั้งแต่รอบ 32 ทีมสุดท้ายเนี่ยบุกเอาชนะราชนาวีได้ 2-0 ครับตามด้วยรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยบุกเอาชนะมหาวิทยาลัยธนบุรีฮะซึ่งอยู่ในลีกที 4 3-1 และรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับก็เปิดบ้านเอาชนะโปลิสเทโร FC ฮะ2-1 ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยโปลิสเทโร FC เนี่ยอยู่ในลีกที 2นะฮะก่อนที่รอบรองชนะเลิศครับพวกเขาต้องเจอกับแชมป์เก่าซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งเลยฮะนั่นก็คือเชียงรายยูไนเต็ดครับแต่ว่าต่อพิฆาตครับก็หักด่านเชียงรายยูไนเต็ดได้ด้วยการเสมอกันครับ2-2 ในช่วง 90 นาทีครับก่อนที่ต่อเวลาพิเศษเนี่ยก็จบด้วยสกอร์3-3 ครับต้องไปดวลลูกโทษที่จุดโทษซึ่ง พีที ประจวบ FC เอาชนะไปได้ฮะ4-3 ทำให้ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพได้ด้วยสกอร์รวม7-6 โดยด่านสุดท้ายครับก่อนที่พวกเขาจะสามารถเปิดประตูไปหยิบถ้วยแชมป์ได้เนี่ยทีมที่กันท่าเขาอยู่นั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับทีมที่เคยคว้าแชมป์ในถ้วยนี้มาแล้วถึง 5 สมัยฮะแล้วก็ต้องการแชมป์ฮะแล้วเพื่อให้ตัวเองนั้นได้ครองแชมป์ถ้วยนี้เป็นครั้งที่6ฮะเพื่อสานต่อความยิ่งใหญ่ซึ่งปราสาทสายฟ้าเนี่ยก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2019 พวกเขาคือเต็งหนึ่งฮะและการที่จะได้เจอกับประจวบซึ่งเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดเพียงแค่ปีที่2เนี่ยแน่นอนครับก่อนที่จะเริ่มต้นเกมการแข่งขันเกจิแฟนบอลรวมไปถึงผู้คนในวงการฟุตบอลไทยต่างก็มองว่ายังไงฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นต่ออยู่แล้วฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะหยิบถ้วยแชมป์ถ้วยนี้มาครอบครองได้เป็นสมัยที่6ฮะแต่พี่วังฮะโค้ชวังธวัชชัยดำรงอรรถกุลได้บอกไว้ก่อนเกมฮะพวกเขาไม่ยอมแพ้ฮะเขาบอกว่าผมเชื่อว่าคนที่ดูฟุตบอลรู้ว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งนั่นก็หมายถึงบุรีรัมย์ฮะเป็นทีมอันดับที่1ของประเทศไทยแต่ในนัดชิงฮะเราไม่มีทางที่จะยอมให้พวกเขาผ่านเราไปง่ายๆและตอนนี้ครับผมและลูกทีมเนี่ยมั่นใจมากทุกคนมุ่งมั่นมากกับการคว้าแชมป์นี้การมาถึงตรงนี้ไม่ว่าจะเจอใครก็ตามขอสู้เต็มที่ฮะด้วยความพร้อมที่มีก็คือสู้ถวายหัวฮะเพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์พลิกประวัติศาสตร์ให้ถ้วยนี้มันมาอยู่ที่ประจวบให้ได้ครับซึ่งหากย้อนกลับไปครับในถ้วยใบนี้เนี่ยการที่จะมีแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยเกิดขึ้นยากมากๆครับถ้วยใบนี้เนี่ยกลับมาจัดการแข่งขันตั้งแต่ปี 2010 ครับภายใต้การสนับสนุนหลักโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ยซึ่งตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 2019 เนี่ยมีเพียง 5 ทีมฮะก่อนหน้าเกมการแข่งขันระหว่างประจวบกับบุรีรัมย์มีเพียง 5 ทีมเท่านั้นที่เคยคว้าแชมป์ครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าไป 5 สมัยฮะจากการเข้าชิง 7 ครั้งเมืองทองฮะแชมป์2สมัยการท่าเรือ BC เทโรศาสนะหรือว่าโปลิสเทโร FC รวมไปถึงเชียงรายยูไนเต็ดนี่ก็คว้าแชมป์ไปได้ทีมละ 1 สมัย รายชื่อที่ผมบอกมาเนี่ยเป็นรายชื่อทีมใหญ่ฮะที่บรรจุนักเตะระดับทีมชาติไทยมากมายในแต่ละยุคแต่ละสมัยฮะไม่เคยมีทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นทีมภูธรแบบประจวบฮะที่จะหาญกล้ามาคว้าแชมป์รีโวลีกคัพหรือว่าโตโยต้าลีกคัพในสมัยก่อนได้เลยฮะแต่เกมในวันนั้นครับประจวบเนี่ยสู้อย่างเต็มที่ครับนอกสนามเนี่ยแฟนคลับของต่อพิฆาตเนี่ยพร้อมใจกันมาเนี่ยเหมารถบัสกันมาในเกมวันนั้นครับ28 กันยายน 2019 เนี่ย70 คันครับเดินทางมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฮะเดินทางมาที่ SCG Stadium ฮะแล้วก็มีการกระตุ้นลูกทีมด้วยว่าถ้าได้แชมป์เนี่ยเงิน 5 ล้านบาทที่ได้จากฝ่ายจัดการแข่งขันในฐานะแชมป์เนี่ยจะถูกมอบให้กับนักเตะทุกคนฮะวันนั้นเนี่ยนักเตะของประจวบฮะถ้าใครยังจำกันได้ค่าเฉลี่ยของอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะฮะบางคนหลักเลข3เนี่ยไปปลายแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นอดุลหมื่นสมานอมรธรรมนามบางคนก็หลักประมาณ30ครับบางคนก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่โรยลาไปแล้วอย่างซีเกตมาดปูเตะบางคนก็ไม่สามารถที่จะเติบโตและก็อยู่ในทีมใหญ่ๆได้ยืนระยะได้อย่างยาวนานบางคนก็ถูกมองว่าหมดแล้วต้องมาเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เต็มไปด้วยนักเตะที่มีดีกรีทีมชาติไทยดาวรุ่งชั้นยอดรวมไปถึงนักเตะต่างชาติชั้นเยี่ยมมากมายแต่พวกเขาฮะสามารถที่จะขึ้นนำได้ก่อนฮะจากเมารินโญ่แนวรุกชาวบราซิลเนี่ยก่อนที่จะมาโดนตีเสมอฮะโดยปราสาทสายฟ้าเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับก็สามารถมาตีเสมอได้ในนาทีที่74ฮะจากสุภชัยใจเด็ดแล้วก็จบเกม90นาทีในวันนั้นอย่างสุดมัน1-1ครับหลังจากนั้นช่วงต่อเวลาพิเศษฮะก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้เสมอกันไป1-1ครับเมื่อจบ120นาทีก่อนที่จะต้องมีการดวลลูกโทษที่จุดโทษฮะแต่ท้ายที่สุดครับหัวจิตหัวใจฮะของประจวบครับที่มีความกดดันน้อยกว่าก็สามารถเอาชนะได้ครับพลิกล็อกชนะในการดวลลูกโทษที่จุดโทษเนี่ย8-7ฮะโอ้โหบรรยากาศวันนั้นฮะแฟนบอลประจวบเนี่ยอย่างน้อยๆก็มีรถบัสเนี่ย70 คันนะดีใจมากๆครับที่สนามแห่งนั้นนะนั่นคือแชมป์แรกแชมป์ประวัติศาสตร์ครับนั่นคือทีมภูธรฮะทีมเล็กๆที่สามารถเข้ามาชูถ้วยแชมป์ต่อหน้าทีมใหญ่อย่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้นี่คือประวัติศาสตร์ที่พีทีประจวบทีมเล็กๆครับเคยสร้างเอาไว้ครับและมันเป็นแม่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมเล็กๆทีมอื่นฮะในลีกนี่แหละฮะเป็นเสน่ห์ของฟุตบอลถ้วยในประเทศไทยฮะไม่ว่าทีมไหนก็ตามฮะจังหวะดีการเตรียมทีมที่ดี จับฉลากมาโชคดี ไม่ได้เจอทีมแข็งตั้งแต่รอบแรกๆ จังหวะการ management ภายในทีม จังหวะต่างๆครับมันอาจจะส่งผลให้อนาคตเราอาจจะได้เห็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ขึ้นไปเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งที่อาจจะมีมากกว่าประจวบฮะและอาจจะเป็นจังหวัดที่คุณเชียร์อยู่ก็ได้ นี่คือเรื่องราวของประจวบฮะสำหรับแชมป์รีโวลีกคัพหรือว่าโตโยต้าลีกคัพเมื่อปี 2019 ฮะแล้วก็วันนี้ครับเราก็จะได้รู้กันครับว่าใครทีมไหนฮะจะได้เป็นแชมป์รีโวลีกคัพในปี 2021 ถึง 2022 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Beyond บอลไทย เรื่องสุดล้ำฉบับฟุตบอลไทยทาง YouTube ของ Main Stand Thailand ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะฮะ กลับมาติดตามรายการ Beyond บอลไทยกันได้ใหม่ในทุกสัปดาห์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมจอห์นขจรยศโชคธนเศรษฐ์ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ